กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ หลายวันแล้วนะคะที่ นงไม่ได้ ขึ้นไลฟ์สด แล้วก็ไม่ได้แจ้งข่าวอะไรเลย ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ก็คือว่าคุณพ่อของทนายนบเนี่ยท่านเสียชีวิตแล้วเราก็เลยยุ่ง ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะ ไลฟ์สดหรือว่าได้คุยเนาะ วันนี้เนี่ยมันก็โอเค ก็ดีขึ้นนงก็เลยถือโอกาสที่จะมาแจ้ง ให้ FC ทราบเนาะ แล้วทีนี้ในวัน ในตอนนี้เนี่ยเท่าที่นงเคยได้ฟังเรื่องราวของ กลุ่มของเราก็คือนับถอยหลัง จนถึงวันที่จะมีคำพิพากษาเนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่วันเอง แล้วก็ฌาปนกิจของคุณพ่อเนี่ยนะคะก็ประมาณวันที่ 28 เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคตอนแรกยังคิดว่ามันน่าจะเป็นวันที่ใกล้ๆวันที่ลุงจะมีคำพิพากษาของลุงอ่ะคิดว่าจะเป็นวันที่ 30 อะไรเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเอ้ยจะได้ไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็โอเคเราก็ยังใช้แผนเดิมก็คือว่านงก็ยังจะเดินทางไปเป็นกำลังใจแล้วก็ ดูแล ตามที่เราได้คุยกันไว้นะคะ ส่วนว่าเรื่องราวที่ว่ามีการพูดกันในวันนี้เนี่ยใน2วันนะนงก็ฟังบ้างเล็กน้อยก็จะมีในเรื่องของ นงไปฟังในเรื่องของมีการพูดถึง เหตุของคดีนี้ซึ่งนงมองว่า เป็นเรื่องที่ฟังดาบพูดด้วยก็คือมันเป็นเรื่องที่ว่ามันสุ่มเสี่ยงในการที่ว่าเราจะไป ผู้สูญเสียหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เนี่ยไปแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องราวในคดีนะคะเกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าใช้อันนั้นนี่นงฟังแล้วนงมองว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นสิ่งที่ว่ามันอันตรายในการที่จะมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะอย่างนี้เพราะว่าการพูดในลักษณะอย่างนั้นมันเป็นการพูดที่ทำให้เกิดความคือมันชัดเจนเลยว่ามันเป็นการทำให้เกิดความเสียหายกับบุคคลที่ ถูกกล่าวถึงแม้จะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อมาตรงๆแต่ว่าทุกคนก็ทราบว่า พูดถึง คือจริงๆแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม คน คนนี้ซึ่งพูดอยู่ตลอดเวลาว่าไม่เคยยืนยันว่าลุง ไม่เคยยืนยันว่าลุงเนี่ยกระทำผิด แต่อ้างว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสงสัย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ควรที่จะมาตั้งประเด็นให้มันเกิดประเด็นที่มันจะเป็นความเสียหายซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการกล่าวหาในเรื่องอื่นอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำแบบนี้เนี่ยทำให้ บุคคลที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยได้รับความเกลียดชัง มันไม่ได้ทางฝ่ายของลุงเนี่ยอาจจะไม่ได้เกลียดชังแต่ว่าไปพูดให้กับ FC ซึ่งมีความคิดที่เป็นอคติกับลุงป้าอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่ ส่วนนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะมาพูดในลักษณะอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มันทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ บุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เนี่ยล้วนแต่เป็น ญาติสายโลหิต แล้วก็เกี่ยวเนื่องกันในความเป็น เขยในความเป็นสะใภ้ซึ่งนงเนี่ยก็มาเป็นสะใภ้บ้านป้าป๊าเนี่ยเข้าใจถึงว่าสายสัมพันธ์เนี่ยนะมันจะ ไปมีความชัดเจนมันจะไปมีความ ลึกซึ้งก็ต่อเมื่อว่ามีความสูญเสียหรือว่ามันเกิดเหตุในครอบครัวในส่วนนี้เนี่ยถ้าไม่มั่นใจ ก็ไม่ควรจะไปทำลาย หลักการไม่ควรที่จะไปทำลาย ความสายสัมพันธ์ในครอบครัวจนเกินไป นะคะ ส่วนนี้เนี่ย เราในฐานะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ว่ามีความ ทุกข์ใจจากการที่ว่าเราจะต้องจาก คนที่เรารักเนี่ยต้องจากเราไปอย่างไม่มีวันกลับเนี่ยนงก็ได้แต่ส่งสัญญาณว่า <coughs> อะไรก็ตามเนี่ยนะ ถ้ามันจะทำให้ เกิดความร้าวฉานในครอบครัวมากจนเกินไปเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะ เอามาพูดเพราะว่าเมื่อคำพิพากษาออกมาถ้าคำพิพากษาออกมา ศาลมองว่า พฤติกรรมหรือว่าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้กล่าวหาลุงโดยอาศัยพยานหลักฐาน ที่เป็นพยานแวดล้อมที่เขากล่าวหามาเนี่ยถ้าศาลท่านมองว่าไม่น่าเชื่อถือเลยถึงตอนนั้นมาเนี่ย การที่ว่าเราจะเยียวยาหรือว่าการที่เราจะทำให้มันเกิดความ กลับมาสู่ความ สามัคคีในครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากแล้วการที่ว่าเราเนี่ยไป พูดจาให้กับคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย สำหรับตัวเราเองในฐานะว่าเป็นพี่น้องเนี่ยยังไม่เจ็บเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคนที่เจ็บมากที่สุดก็คือคนที่เป็นบุพการีของเราก็คือพ่อแม่เนี่ยนงมองว่าพ่อแม่คงไม่มีใคร ที่จะชอบถ้าลูกเนี่ย มีความแตกความสามัคคีหรือว่าเกลียดชังจนกลายเป็นคนอื่นไปเลยเนี่ยนงคิดว่าพ่อแม่นี่ทุกข์ใจแน่นอนเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยรักลูกทุกคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากจะเตือนสติว่าการที่ว่าเราจะพูดอาจจะอาศัยอาจจะเกิดจากการ ความโกรธที่มันอยู่ในใจ แล้วก็อาจจะเกิดจากการยั่วยุอาจจะมีใคร YouTube ที่ไม่เกี่ยวข้องเขาอาจจะพูดตามเรื่องตามราวของเขาก็อย่าเอามาใส่ใจจนทำให้ มันเกิด การที่ว่าทำโหมสุมไฟเข้าในใจของเรามากจนเกินไปนะคะเพราะว่ายังไงก็คิดถึงครอบครัวนงในวันอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นวันที่สูญเสียเนี่ยนงก็อยากจะให้ ระลึกถึง ความรักความ ที่ว่าเราเคยเป็นพี่น้องกันในสมัยเป็นเด็กเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ฝากถึงครอบครัวนี้นะคะ สำหรับป้ามีอะไรที่จะบอกคุยกับ FC ไหม
ก็
เดี๋ยวให้พี่นพ
สวัสดีครับผม <laughs> ผมทนายนพนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ ไม่ได้ขึ้นพากันขึ้นไลฟ์เนาะก็พอดีมีว่า
นงแจ้งข่าวไปแล้วล่ะว่าป๊าป๊าเสียแล้วก็
เออ ป้าป้า
นงพูดถึงเรื่องของครอบครัวลุงป้าที่มีการพูดถึงพฤติกรรมที่มันนอกเหนือจากคดีก็คือว่ามีอาจจะบอกว่ามันมีการไปล่วงละเมิดทางเพศโดยใช้นิ้วนั่นนี่ซึ่งมันเป็นการพูดถึงพยานหลักฐานหรือว่าเหตุที่มันไม่มีเขาเรียกว่าข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหานี่มันไม่มีมันจะทำให้เกิดความร้าวฉานในครอบครัวใช่ไหม
นอกเหนือ ใช่
เหมือนกับเราที่กำลังสูญเสียคนที่เรารักเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ครอบครัวมันจะแตกแยกไปน้องก็ฝากถึงศาลนี้ฝากถึงทางครอบครัวของป้านี่แหละใช่ไหมคะ
อืมครับผม
เนี่ยป้าจะมีอะไรที่ว่าป้าเนี่ยอยู่ในสภาวะสูญเสีย คุณพ่อไปเนี่ยฝากถึงครอบครัวนี้ยังไงอ่ะค่ะ
ก็อยากจะให้จริงๆแล้วเนาะคือการสูญเสียนี่ไม่ใช่ว่าเป็นเหตุร้าวฉานเพราะว่าจริงๆแล้วคุณควรจะรู้กลับมาดูว่าสิ่งต่างๆพฤติกรรมที่มีอยู่ ถ้าจิตใจเราเป็นคนผู้บริสุทธิ์เนาะ พูดอย่างนั้น <laughs> ทีนี้จริงๆแล้วก็ควรรู้ว่าเราเขาว่าเป็นข้อสงสัยก็ควรจะเป็นข้อสงสัยเท่านั้นไม่ใช่ว่าเป็นการปรักปรำหรือการยืนยันข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดตามที่ข้อสงสัยนั้น
ไปยืนยันเนาะ
ทีนี้ ตัวเองก็เวลาขึ้นศาลก็ให้ปากคำคนละแบบ เวลาออกมานอกศาลก็ให้ความรู้ที่คนละแบบ ซึ่งมันไม่น่าจะถูกต้อง
มันเหมือนมีเจตนาร้ายเนาะ
ใช่มีเจตนาร้ายหรือมีเหตุ เคืองขุ่นเขายังไงก็ไม่ทราบ ที่จริงแล้วลุงกับป้าเพิ่นก็เป็นคนดีอยู่เพิ่นก็ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายมาก แล้วทำไม เขาถ้าคุณบอกว่าเขาทำขนาดนั้นทำไมคุณไม่แจ้งความไปเลย
ไม่แจ้งความ
แล้วก็ให้การตามนั้น แล้วถ้าผลมันเป็นยังไงคุณก็จะได้รับตามนั้นเอออย่างนั้นซะมันสิ้นเรื่องไป
เออ เออใช่ไหม เออ
ไม่ใช่อยู่ในศาลก็อีกแบบหนึ่งอยู่นอกศาลก็อีกแบบหนึ่ง
ไปว่าให้เขาเสียหายเนาะ
มาสื่อเออในศาลไม่กล้าพูดก็แสดงว่าคุณไม่เป็นความจริงนะ ผมก็ไม่ยืนยันว่าสิ่งที่คุณพูดหรือในศาลมันต่างกันยังไงเพราะเรายังไม่เห็นคำเบิกความคุณ อย่างนั้นแต่ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นมันก็ไม่ดีนะครับ
อ้าวมันถึงแม้เราจะไม่เห็นค่าคำเบิกความแต่ว่าข้อหาที่กล่าวอ้างนะมันไม่มีเรื่องอนาจารมันต้องมีเรื่องนี้สิ
เออมันไม่ใช่ไม่มีอนาจารแล้วคุณก็บอกอนาจารทีนี้มันก็ขัดกับข้อกฎหมายที่
เออ ที่อัยการที่โจทก์เขาฟ้องเนาะ
คณะกรรมการเขาให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง หมอต้องมา เบิกความกับคณะกรรมการนะครับไม่ใช่ธรรมดาเขาบอกว่าแผลนั้นแผลอะไรเขาถามเลย คุณบอกว่าแผลความข่มขืนเขาชักซักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็ลงไว้เป็นการร่องรอยที่มีการ
แมลงกัดหรือว่ามันแผล
ก็เลยบอกว่าเป็นไอ้มดกัดหรืออะไรกัดสักอย่างหนึ่งไม่ใช่การเป็นการข่มขืน
อืม ไม่ได้มีการล่วงละเมิด
จะไม่ใช่มีการล่วงละเมิดทางเพศดังนั้นถึงนั่นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วเพราะว่า
อืม
คณะกรรมการมีอยู่ตั้ง15คน30คนนะครับที่
15และ30อ่ะปะ
ใช่ประมาณนั้นที่ตั้งเอาก็โอ้เขาตั้งอย่างนั้นจริงๆนะ
ชัดเจนอย่างนั้นเหรอ อืมอืม
ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องพวกนี้ วันนั้นในเรื่องนี้นะไม่ใช่เรื่องอื่นผมก็ไม่รู้แต่เขาบอกมีผมจำได้ว่ามีคณะผมได้ยิน
อืม
อย่างนั้นก็คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณควรจะ ระลึกด้วยนะครับผม ก็
โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย
คลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะครับผมจะไงก็ ฝาก
ฝาก ความครอบครัวอย่าให้มันแตกแยกมากไปกว่านี้เนาะ
แตกแยกก็ใช่ใช่โอเคเนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้นงก็กล่าวขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับผม
เดี๋ยวนงก็จะค่อยๆปรับสภาพอีกระยะเวลาหรืออีก5 วันนะคะ
5-6 วัน
ขอบคุณนะคะสำหรับ
เดี๋ยวต้องไปสถาน
ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้นะคะ